ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ 16 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตที่พระองค์ได้ประทานให้แก่เรา ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่า และทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะมีและเพลิดเพลินกับชีวิต และมีได้อย่างครบบริบูรณ์ จนเต็ม จนล้น ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 ฉบับ AMPC พี่น้องคะ หลายคนไม่รู้ว่าทำไมพระเยซูจึงเสด็จมา มีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่พระองค์เสด็จมาทำเพื่อให้อิสราเอลในฐานะประชาชาติ กับสิ่งที่พระองค์ทรงมาทำเพื่อคนทั้งโลก สำหรับคนทั้งโลก พระองค์เสด็จมาเพื่อให้ชีวิตที่บริบูรณ์ พี่น้องคะ คุณสามารถให้ในสิ่งที่คุณมีเท่านั้น และพระเยซูไม่เพียงแต่มีชีวิตเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นชีวิตที่เป็นตัวเป็นตน ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชีวิต 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 2 ในข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 26 กล่าวว่า เพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองอย่างไร พระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้น นี่เป็นเหตุผลที่พระองค์สามารถประทานชีวิตให้แก่เราอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์เป็นผู้ประทานชีวิต ดังที่เขียนไว้ใน 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 45 ฉบับ ASV ว่า มนุษย์คนแรกคืออาดัม จึงเป็นผู้มีชีวิต แต่อาดัมคนสุดท้ายนั้นเป็นวิญญาณผู้ประทานชีวิต พี่น้องคะ มีบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตนี้ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่เรา เปาโลช่วยให้เราเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้น ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 2 ซึ่งกล่าวว่า เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เปาโลไม่ได้กำลังบอกว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ปลดปล่อยเราจากความตาย แต่ทำให้เราปราศจากความตาย คุณไม่สามารถถูกความตายแตะต้องได้ คุณได้รับการย้ายจากอาณาจักรแห่งความตายไปสู่อาณาจักรแห่งชีวิต ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันเป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า เต็มไปด้วยการบรรจุอันสูงสุดของพระเจ้า ฉันเดินในสุขภาพของพระเจ้า ความเจริญรุ่งเรืองและชัยชนะทุกวัน ฉันเป็นคำพยานที่มีชีวิตถึงพระคุณ ความดีงามและความรักของพระเจ้า ฉันเดินในการตระหนักรู้ถึงชีวิตใหม่ในพระคริสต์ โดยรู้ว่าฉันเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต และมีชัยชนะในทุกสถานการณ์ ขอบพระคุณพระบิดา สำหรับชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริ ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ในพระคริสต์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์